สวัสดีค่ะ วันนี้ออยมาแชร์วิธีเลือกเนอร์เซอรี่นะคะ ในแบบฉบับของออยนะ วิธีของออย ง่ายๆเลยก็คือวิธีที่ 1 ถามคนรู้จักก่อนนะคะ ถามเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนน่ะก็อยู่ต่างจังหวัดกันหมดอะอยู่กันคนละที่กันหมดนะคะ ถามไปก็เท่านั้น เราต้องเลือกจากบริเวณใกล้เคียงของเรานะคะ คนรู้จักที่อยู่ใกล้ๆเคียงของเราอาจจะเป็นพี่ที่ทำงานเก่าที่มีลูกอยู่วัยที่ใกล้เคียงกับลูกของเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถามเขาว่า พี่จะให้ลูกเรียนที่ไหนหรอ มีแผนให้ ลูกพี่เรียน เข้าเนิร์ดไหมเข้าอนุบาลที่ไหนไหมอะไรเงี้ยเราก็คุยกับเขานะคะ ก็ถามเขาแหละ ถามเขาว่าดีไหม เข้าไปแล้วดีไหม ฟังการรีวิวจากเขาด้วยนะ <laughs> วิธีที่สอง ถ้าเกิดว่า ที่คนรู้จักของเรานะคะ แนะนำมายังไม่โดนยังไม่เข้าตาออยก็ทำอย่างนี้เลย ค้นหา Google นะคะ ค้นหา Google เปิดคำว่า Nursery ใกล้ฉัน วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่แบบ เหมือนหาร้านอาหารน่ะ เหมือนหาร้านอาหารกินน่ะ นะคะ แต่ก็ลองใช้ดูนะคะ เปลี่ยนมาเป็นหา Nursery ใกล้บ้านใช้ Google ช่วยหาพิมพ์คำว่า Nursery ใกล้ฉัน แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะกดไปอันบนสุดอะที่มันเป็นแผนที่อะค่ะ กดดูแผนที่ นะคะ กดดูแผนที่แล้วมันก็จะเห็นที่ที่เราอยู่ กับ จุดจุดจุดที่เขาปักหมุดเอาไว้เป็นเนอสเซอรี่ใกล้ๆ เราก็ลองเข้าไปดูอะค่ะ ถ่างถ่างถ่างแล้วก็เข้าไปดู รูป มันดูรูปได้เลยนะ เราเข้าไปดูรูป อาจจะแบบไม่ได้เป็นรูปภายในทั้งหมดครบถ้วนนะคะ อาจจะเป็นแบบเราดูบริเวณรอบๆได้ไง ว่า เอ้ย ที่นี่ รอบๆเป็นอะไร เป็นทุ่งนา เป็นตึก เป็นถนน ติดถนนใหญ่ หรือว่าอยู่ในซอย อยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราถ่างเข้าไปดูรูปบริเวณสิ่งแวดล้อมที่อยู่ รอบๆบริเวณได้ อันนี้เราก็ต้องตัดสินใจได้ว่าที่นี่ไม่โอเค หรือว่าที่นี่โอเค เราดูดาวได้ด้วยนะคะ บางที่ก็จะมีคนมารีวิว มีคนมาให้ดาวไว้ มีคนมารีวิวเอาไว้ เขียนรีวิวว่าดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองเข้าไปดู เข้าไปอ่านดู ถ้าเราดูแล้วที่ไหนโอเค เราก็เข้าไปดูในเพจ หรือเว็บไซต์ของโรงเรียนนั้นนะคะ ไล่ดูเลย ว่ามันเป็นยังไง เราพอใจไหม เราก็จดรายชื่อเนอร์เซอรี่ที่อยู่ในดวงใจเอาไว้นะคะ ก็พยายามหาเนอร์เซอรี่ที่เราเห็นตัวตนของเจ้าของ หรือแม้กระทั่งพี่เลี้ยงของแต่ละคนน่ะ เราสามารถเห็นตัวตนของเขาได้ก็คือ เฮ้ย เขามีเพจ หรือว่ามี Facebook ที่ เป็น Facebook ส่วนตัวของเขาอะเราเข้าไปดู ชีวิตของเขาได้เลยอะนะคะ ว่าเขา ทำงานเขาเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่นี้นะคะแล้วก็ทำงานที่เนอร์เซอรี่นี้เข้าออกเนอร์เซอรี่บ่อยขนาดไหนนะคะดูวิธีการทำงานของเขาดู Facebook Profile ของเขาได้ มันก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเนอร์เซอรี่นั้นเราหาเจ้าของได้ตามตัวได้ นะคะนี่ก็คือวิธีส่วนตัวของออยนะคะหาเนอร์เซอรี่ที่ เราสามารถ ดูประวัติความเป็นมาของเจ้าของได้นะแล้วก็เหตุผลที่ออยตัดสินใจเลือกเนอร์เซอรี่สไตล์ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะคะเพราะว่าข้อ1ที่เนี่ยอยู่ใกล้ที่ทำงานของคุณพ่ออยู่ไกลบ้านนะคือบ้านกับที่ทำงานเนี่ย จะอยู่ไกลกันแต่ว่าเนอร์เซอรี่ที่เนี่ยอยู่ใกล้ที่ทำงาน คือรอบบ้านเราอะบ้านเราอยู่ ชานเมือง ก็เลยหาเนอร์เซอรี่ที่เราคิดว่ามันมีคุณภาพดีๆเนี่ยไม่ค่อยได้ไง ก็เลยจำใจต้องหาที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะแต่ก็โอเคอะที่ทำงานคุณพ่อเขาก็มีเขาเรียกอะไรอยู่ในเขตชุมชนเนาะก็จะมีเนอร์เซอรี่ให้เลือกเยอะแยะมากมายเราก็โอเคอะใกล้ที่ทำงานก็ยังดีก็ให้คุณพ่อเขาไปรับไปส่งเลย <laughs> นะคะก็คิดว่าโอเคอะใกล้ที่ใดที่หนึ่งดีกว่าถ้าอยู่ระหว่างทางหรือว่า อยู่ไกล ก็อาจจะทำให้ยากในการเดินทางเนาะเพราะว่าน้องต้องไปทั้งเช้าเย็นทุกวันน่ะ เด็กเดินทางอยู่ในรถนานๆเขาอาจจะรู้สึกเครียดนะคะออยก็จากบ้านถึงที่ทำงานจากบ้านถึงเนอร์เซอรี่ก็30นาทีกว่าๆ40นาทีก็คิดว่า ไม่ไกลมากอะแต่ก็ยังถือว่าไกลอะเนาะแต่ก็สะดวกในการรับส่งนะคะอันนี้เหตุผลข้อที่1เหตุผลข้อที่2ที่ออยเลือกที่นี่เพราะว่าออยดูจากสถานที่ด้วยนะคะสถานที่โอเคเลยเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดนะคะหลายมุมเลยนะแล้วก็มีห้องนะคะไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆในห้องเนี่ยก็ดูปลอดภัยดีแล้วก็ยังมีส่วนที่โล่งนะคะเอาไว้กินข้าวทำกิจกรรมoutdoor ด้วยลูกเราก็จะได้เดินเล่นวิ่งเล่นได้นะคะรับแดดรับลมได้ออยเคยไปดูที่หนึ่งก่อนหน้านี้ คือจะอยู่ในตึกแถวเป็นทาวน์เฮาส์นี่แหละแต่ว่าเขาปิดทึบหมดเลยปิดทึบหมดเลย เรายังแบบว่าเข้าไปดูแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของก็จริงนะคะแต่ว่า เขาไม่ให้เยี่ยมชมสถานที่แล้วก็บอกว่าเด็กหลับอยู่อะไรเงี้ย ก็โอเคอะสิทธิ์ของเขานะคะออยก็ไม่ได้อะไรก็เลยคิดว่าไม่ได้ประทับใจอะไรอันนี้คือที่แรกที่ไปดูแต่ว่าที่นี่คือ พอใจมากๆนะคะข้อ3ก็คือพอใจมากๆกับการที่ได้คุยกับเจ้าของด้วยแล้วก็เจ้าของเนี่ยพาเดินชมอ่ะ เจ้าของพาเดินชมแล้วก็ใส่ใจในการอธิบายมุมต่างๆอันนี้มุมกิจกรรมเด็กอะไรอย่างเงี้ย ออยรู้สึกว่า ถูกจริตกับเจ้าของไม่เหมือนที่แรกที่ไปอะนะคะ วันที่ไปเนี่ยเราก็พาลูกๆไปด้วยเนาะเขาก็มีแบบทดสอบพัฒนาการเด็กอะของออยอะคนโต3ขวบคนเล็กขวบ3เดือนเขาก็ทดสอบพัฒนาการให้ทีละคนทีละคนเลยนะออยว่าเขาใส่ใจอะใส่ใจในการดูแลเด็กๆอะอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเขาพิถีพิถันเรื่องอาหารการกินนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขียนไว้แล้วก็มีเรื่องการสอนเด็กๆเขาก็บอกว่าเขาจะเน้นสอนให้เด็กๆรู้จักมีวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยออยก็เลยคิดว่าดูแล้วถ้าลูกเราไปที่เนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ลูกเราเล่นไปวันๆหรอกมั้ง เขาคงแบบว่ามีสอนระเบียบวินัยอะไรบ้างเงี้ยออยก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะให้ลูกได้ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่นี่เนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่โอเคเลยก็คือเรื่องจำนวนนักเรียนนะคะจำนวนนักเรียนออยว่าประมาณ 10-15 คนกับสถานที่พื้นที่เท่าเนี้ย คิดว่าไม่แออัดนะ นะเปรียบเทียบกับที่นะ ความกว้างขนาดความกว้างของพื้นที่ใช้สอยกับเด็ก10คน15คนน่ะออยคิดว่าโอเคนะไม่ได้แออัดมากนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องดูก็คือดูครูพี่เลี้ยงนะคะครูพี่เลี้ยงของที่เนี่ยออยคิดว่าส่วนใหญ่แล้วดูสะอาดเรียบร้อยนะคะแล้วก็ดูใจดีด้วยดูภาพเขาแบบเขาเรียบร้อยดีเนาะเราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยยังเรียบร้อยกว่าเราอีกอะ ก็เลยชอบที่นี่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือออยชอบแนวความคิดในการเลี้ยงลูกของชาวญี่ปุ่นอยู่แล้วอาจจะไม่ได้แบบชอบทั้งหมดเป๊ะๆนะบางอย่าง วิธีการเลี้ยงลูกบางอย่างของชาวญี่ปุ่นอะออยว่าโอเคเลยอะยังอยากจะเลี้ยงลูกแบบสไตล์นี้เลยนะคะก็คือส่วนตัวเนี่ยชอบอยู่แล้วเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะออยคิดว่า ค่าใช้จ่ายที่เนี่ย มันไม่ได้แพงมากเหมือนโรงเรียนอนุบาลอินเตอร์เนอร์เซอรี่อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถูกมากจนขนาดว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาอาหารอะไรให้ลูกเรากินหรือว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ถูกมากจนขนาดแบบเราตกใจก็อยู่ในราคากลางๆนะคะก็คิดว่าพอใจกับราคาเนาะถ้า2คนก็หนักเหมือนกันนะ <laughs> นะก็ เลือกเป็นที่นี่นะคะส่วนประสบการณ์ในการไปส่งลูกๆเข้าเนอร์เซอรี่วันแรกนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวออยมาแชร์กันในคลิปหน้านะคะ